สาขาบายพาสชลบุรีกับเจ้าออร่ากุดแคนก็มาให้ท่านได้สัมผัสกันรวมไปถึงค่ะบริษัทยูนิฟา
สวยน่ารักมากเลยนะคะถ่ายแบบใกล้ชิดเลยค่ะสวยจังเลย จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหน่อยเอ้ยไม่ใช่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันรวมญาตินะคะ สวัสดีค่ะ หนูเป็นผู้หญิงเหรอคะ วันนี้วันรวมญาติค่ะ อยากจะมีอีกสักคนค่ะ อยากจะมีอีกสักคนนะคะ ของใครก็ไม่รู้เนี่ย ของใครเนี่ย อยากจะมีอีกสักคนหนึ่ง หาผู้ผลิตก่อนนะคะ ที่ไหนดีคิดก่อนนะทุกคน นาป่า นาป่าดีกว่า แอบดูสองสาวสั่งอาหารกันค่ะทุกคน วันนี้เขาอยากจะ เที่ยวแบบอิสระนะคะ แต่เราก็แอบดูจ้ะ ส่วนกำไลนั้นชอบนี่ค่ะทุกคน พายสับปะรด <laughs> แสนจะมีความสุขในวันนี้นะคะ เดินกินชิวๆในห้าง กรอบๆ ทานอะไรดีคะทุกคน โอ้โห น่าทานทั้งนั้นเลย โอ้ มินิครัวซอง โอ้ย อยากได้ทุกอย่าง อยากทานทุกอย่างเลยค่ะ บริออช็อกโก น่าทานทั้งนั้นเลย มินิคา ราเมล ว้าว นี่ มัฟฟินช็อกโกแลตค่ะ มัฟฟิน มัฟฟิน คิวยาวเหมือนกันนะคะ น่าทานทุกอย่าง มัฟฟิน banana choc พี่กำไรชอบอะไรที่มีสับปะรดอะค่ะ <laughs> ทำไมไม่ไปกินสับปะรดนะ Hawaiian คัสตาร์ดดม โอ้ triple choco snail โอ้ อันนี้เสียบไม้ น่าทานมาก อันนี้ล่ะ อ๋อ พายสตรอเบอรี่ น่าทานมากเลยอะ ครัวซองเนยสดค่ะ พายลูกตาล ว้าว พายลูกตาล คัสตาร์ด choco chip อุ้ย อันนี้สีสันสวยงามมาก พายน้ำตาลชมพู ว้าว เอาหมดทุกอย่างเลยดีไหม อย่างละชิ้น อ้วน ไม่กลัวค่ะ ส่วนเขานั่งกินในร้านกันค่ะทุกคน <laughs> เราเดินกินชิวๆนะคะ เฮ้ยยูกิมาแล้วยูกิมาแล้วยูกิมาแล้ว ไปดูด่วนค่ะ
3 2 1 และนี่ค่ะคือการเปิดงานโรบินสันไลฟ์สไตล์มอเตอร์โชว์ชลบุรีอย่างเป็นทางการค่ะ ที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ชลบุรีในครั้งนี้ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่านะคะสำหรับในครั้งนี้เราก็จะมีนะคะเป็นกิจกรรมนะคะภายในงานของเราให้กับทุกท่านได้มารับข้อเสนอกันด้วย ค่ะ และเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะท่านประธานของเราทุกท่านร่วมถ่ายรูปกับเราบนเวทีสักครู่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะ สื่อมวลชนพร้อมนะคะ มองกล้องด้านนี้นะคะ ด้านหน้าค่ะ ทุกท่านเลย1 2 3โอเค และนะคะขอเรียนเชิญค่ะ ทางทีมบริหารจากทางนะคะบริษัทมั่งมีครีเอชั่นจำกัดค่ะ ขึ้นนะคะร่วมถ่ายรูปกับเราในครั้งนี้ด้วยนะคะ เป็นผู้สนับสนุนหลักของเราในการจัดงาน และขอเรียนเชิญทีมบริหารจากศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ชลบุรีค่ะ ขึ้นนะคะถ่ายรูปกับเราในครั้งนี้ด้วยเรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะ รวมไปถึงนะคะกับศิลปินคนโปรดของเรานะคะวันนี้เดี๋ยววันนี้มีน้องยูกิไหทองคำนะคะมาร่วมถ่ายรูปกับเราด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญน้องยูกิตรงกลางเลยนี่นักร้องสาวสวยของเราวันนี้จะมาร่วมเปิดงานกับเราในครั้งนี้นะคะ บอกเลยว่าสนุกสนานแน่นอนค่ะอ่ะ ทุกคนมองกล้องนะคะ มองกล้องเลย1 2 3ขออีกหนึ่งช็อตเป็นกดไลค์หน่อยได้ไหมคะ ขออีกหนึ่งช็อตเป็นกดไลค์ยกมือขึ้นมากดไลค์ให้หน่อยค่ะ1 2 3โอเค ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ท่านประธานที่มาเปิดงานกับเราในครั้งนี้ แล้วขอบพระคุณนะคะ ทีมบริหารค่ะ ทุกๆฝ่ายเลย ที่ร่วมนะคะ เปิดงานกับเราในครั้งนี้ด้วย แล้วขอบพระคุณน้องยูกิด้วยนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญด้านล่างนะคะ พักผ่อนด้านล่างเวทีสักครู่หนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่ เราจะมาพบกับความสนุกค่ะพี่ฟาง
ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกเลยว่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ของพวกเราสองสาวแล้วนะคะ ต้องมาจับจองพื้นที่ด้านหน้าเวทีกันได้แล้ว เพราะว่าไฮไลท์สุดพิเศษของเราจะเริ่มต้นขึ้นในช่วงถัดไปนี้แล้วนะคะ
ถูกต้อง
ศิลปินคนสวยของเรา